สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้กับช่องสาระแนเห็ดอีกเช่นเคย เพื่อนๆครับ หลายคนอาจจะเคยสงสัยว่าเวลาเราไปซื้อก้อนเห็ดจากฟาร์มมาเนี่ยทำไมเราถึงจำเป็นต้องแคะข้าวฟ่างให้เลี่ยมซะก่อนนะฮะ วันนี้ผมมีคำตอบมาเสนอให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ว่าเพราะเหตุใดนะฮะทำไมจึงต้องแคะข้าวฟ่างนะฮะแต่ก่อนอื่นขอเท้าฟาร์มมาอย่างนี้ก่อนนะฮะเห็ดเนี่ยเราขอจำแนกออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆแล้วกันนะคะประเภทแรกก็คือพวกเห็ดที่ชอบอากาศร้อนนะฮะเห็ดจำพวกที่ชอบอากาศร้อนที่เหมาะกับเมืองไทยเนี่ย ส่วนมากนะครับเส้นใยเขาจะมีความแข็งแรงสูงจำพวกเห็ดขอนนะฮะเห็ดกระด้างนะเห็ดหลินจือเห็ดโคนน้อยเห็ดพวกนี้จะมีเส้นใยที่มีความแข็งแรงสูงนะครับทนทานต่อสภาพอากาศ ส่วนอีกประเภทหนึ่งก็คือเห็ดที่ชอบเย็นนะฮะเห็ดที่ชอบเย็นเนี่ย จะมีจำพวกเห็ดฮังการีนะฮะเห็ดนางรมเทาเห็ดภูฐานอะไรจำพวกนี้นะฮะเป็นเห็ดเย็นนะฮะที่ชอบอากาศเย็นๆซึ่งประเทศไทยเราเนี่ยก็จะมีอากาศเย็นๆน้อยนะฮะ เส้นใยของเห็ด ประเภทนี้เนี่ยเขาจะไม่ค่อยแข็งแรงนะฮะสังเกตดูนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูความแตกต่างนะครับระหว่างอันนี้นะครับเป็นเห็ดที่ทนความร้อนได้ก็คือพวกนางรมเทาเนี่ยก็จะทนความร้อนได้ดีนะครับสังเกตดูเส้นใยเนี่ยเขาจะมีการรัดตัวแน่นนะครับเนี่ยจนมองแทบไม่เห็นตัวข้าวฟ่างเลยนะครับผมส่วน นางฟ้าภูฐานเพื่อนๆลองดูนะครับก็ยังจะเห็นข้าวฟ่างเป็นเม็ดๆอยู่นะฮะคือเส้นใยของนางฟ้าภูฐานเนี่ย ไอตัวเชื้อข้าวฟ่างหรือเชื้อขยายเนี่ยเขามีความแข็งแรงไม่มากและไม่เหมาะกับอากาศเมืองไทยนะฮะดังนั้นอากาศเมืองไทยที่เป็นเมืองร้อนชื้นเวลาเราเอาข้าวฟ่างเนี่ย เข้าไปรดน้ำพร้อมกับก้อนเห็ดเนี่ยคือเราไม่แคะนั่นเองนะฮะ ข้าวฟ่างเนี่ยเขาเป็นธัญพืชชนิดหนึ่งที่มีแป้งมีโปรตีนอยู่ในนั้นสูงนะครับผมพอเขาเจออากาศร้อนบวกชื้นนะครับเชื้อราเขียวเนี่ยมักจะชอบอากาศแบบนี้นะฮะแต่ตัวก้อนเห็ดเองซึ่งเป็นเชื้อที่ไม่ได้แข็งแรงมากนะฮะ เชื้อราเขียวที่อยู่ในธัญพืชต่างๆเนี่ยก็เลยมักจะลามลงไปที่ก้อนเห็ดนางฟ้านะครับผมนี่คือสาเหตุที่ว่าทำไม เราจำเป็นต้องแคะเอาเม็ดข้าวฟ่างออกจากก้อนเห็ดนางฟ้านะฮะ ส่วนเห็ดประเภทอื่นหรือเห็ดที่ชอบอากาศร้อนเหมือนอากาศในเมืองไทยตอนนี้นะฮะ เขามีความแข็งแรงของเชื้อสูงนะครับผมถ้าเกิดราเขียวที่เม็ดข้าวฟ่างเนี่ยเชื้อเห็ดเองเนี่ยมีความแข็งแรงมากกว่าราเขียวก็คือเชื้อราของเห็ดนะฮะ มันมีความแข็งแรงกว่า ดังนั้นไอเชื้อราเขียวเนี่ยก็เลยไม่สามารถทำอะไรก้อนเห็ดได้นะครับ ก็คือบางครั้งเราอาจจะเผลอลืมไม่ได้แคะ แต่ก็จะไม่ค่อยมีปัญหากับเห็ดพวกเห็ดขอนเห็ดกระด้างนะฮะแล้วก็เห็ดหลินจือพวกนี้จะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ เพราะเส้นใยเขามีความแข็งแรงสูง และเป็นเห็ดที่ มีความทนต่อสภาพอากาศเมืองไทยนะครับ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม เวลาเราไปซื้อก้อนเขามักจะบอกให้เราแคะข้าวฟ่างออกเสมอนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราลืมแคะกับเห็ดจำพวกเห็ดร้อนเนี่ยก็ไม่ได้มีผลมากหรือแทบจะไม่มีผลเลยว่าอย่างนั้นเถอะแต่การแคะข้าวฟ่างกับเห็ดที่มีความอ่อนแอของเส้นใยมีความจำเป็นมากเช่น เห็ดนางฟ้าภูฐานเป็นต้นนะครับเห็ดชนิดนี้ควรแคะออกให้หมดถึงแม้ว่าการแคะกับไม่แคะเขาจะมีข้อดีข้อเสียต่างกันก็คือถ้าเราแคะออกจนหมด 1 มันจะป้องกันเป็นการตัดตอนเชื้อราเขียวจากเม็ดข้าวฟ่างลามลงสู่ก้อนได้แต่นะครับผมเราก็ต้องเสีย โอกาสคือเสียโอกาสคือเสียเวลาที่ คือเราจะได้ดอกเร็วสมมติว่าก้อนเชื้อเรารัดตัวเปิดดอกเสร็จเรียบร้อยเราไปแคะเอาข้าวฟ่างออกหมดเลี่ยมนะครับผมเชื้อเราจะต้องเดินมาสมานตรงแผลที่เราแคะใหม่นะฮะเพราะฉะนั้นมันจะกินเวลาของขั้นตอนที่1คือการสมานของแผลกับขั้นตอนที่2การสร้างดอก เป็นเวลา 7-10 วันโดยเฉลี่ยนะครับในการออกดอกหน้าแรกแต่ถ้าเราไม่แคะข้าวฟ่าง การพอเชื้อเขาเต็มที่รัดตัวปุ๊บก็หลังจากนั้นอีกสัก3วัน4วันเขาก็จะเริ่มออกดอกนะครับผมก็จะมีความเร็วหรือช้าแตกต่างกันตรงนี้ในการข้อดีข้อเสียของการแคะข้าวฟ่างนะครับผม ก็ ฝากเพื่อนๆนะครับเป็นข้อมูลนะฮะลองเอาไปปรับใช้ดูนะฮะอาจจะถูกต้องหรือไม่ถูกต้องก็อยู่ที่พิจารณาดูนะครับผมก็เสนอไว้เป็นข้อมูลแล้วกันโอเคครับผมเรื่องการแคะข้าวฟ่างไม่แคะข้าวฟ่างก็สรุปแต่เพียงเท่านี้คือถ้าเห็ดที่มีเส้นใยแข็งแรงนะฮะบางครั้งถ้าเราหลงลืมหรืออะไรเราไม่จำเป็นต้องแคะก็ไม่มีปัญหานะครับผมหรือมีปัญหาก็น้อยมากนะฮะส่วนเห็ดที่มีเส้นใยอ่อนแอหรือไม่ค่อยแข็งแรงนักอย่างเช่นนางฟ้าภูฐานเราสมควรแคะหน้าก้อนทุกครั้งนะครับเพื่อเป็นการป้องกันนะฮะไม่ให้ก้อนเราติด ราเขียวจากเมล็ดข้าวฟ่างนะครับนี่เป็นข้อมูลของการสรุปโอเควันนี้นะครับก็มีเท่านี้ก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับเดี๋ยวต่อไปจะเป็นคลิปอะไรเราก็มาดูต่อในตอนหน้านะครับผมส่วนวันนี้ก็ขอบคุณมากครับรบกวนกดติดตามให้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ